สวัสดีครับพบกับผมดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูลิ้มแล้วกันตรงนี้ ไม่ใช่การดูลิ้มสิไอ้ที่มันเขียนตรงนี้ เนี่ยครับ มันคืออะไรเนาะสำหรับคนที่ต้องการเลือกใช้ลิ้ม เนาะ ว่าโอเคเราจะใช้กี่ปอนด์เราจะดูยังไง อันนี้จริงๆก็เป็นพื้นฐานเยอะแหละแต่พอดีว่ามีคนถามมาก็เลยว่าเอามาดูกันว่ามันมีเขียนว่าอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้าง ผมหยิบมาให้ดู3ลิ้มแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นลิ้ม M อันนี้จะเป็นลิ้ม L 2 อันนะครับ สิ่งที่เขียนเนี่ย นะครับเขาจะเขียนว่าอย่างเงี้ย มันจะมีรายละเอียดเนาะแต่ละอันก็น่าจะไม่เหมือนกันผมเอาตัวอย่างที่ผมมีเนาะ ที่เห็นเขียนเห็นไหมครับมันจะมีตัวบนตัวล่างนะครับมันจะเขียนกำกับว่าเดี๋ยวผมดูของผมไปด้วย นะครับข้างบนเนาะ ก็จะเป็น item นะครับก็คือรุ่นของมันนั่นแหละนะครับ 25H ดู 25H คืออะไร 25H ก็คือนะครับความยาว riser 25 เนี่ย มันจะได้ความยาวรวมของคันตัวบนนะครับตัวบนตัวนี้ นะครับ ผมปิดตัวล่างไว้ก่อน ความยาวของคันเนี่ย70นะครับปอนด์ถ้าอันด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่38นะครับถ้าคันสั้นลงนะครับ ที่23ดูตัวหน้านะตัวหน้า H 23H เนี่ยครับ ความยาวรวมคันอยู่ที่38นะครับปอนด์ เป็นเท่าไหร่40ข้างล่างก็เป็น serial number แล้วก็จะเขียนตรงมุมอันนี้ของ w e l w i t เนาะมันก็จะเขียนว่า lower อันนี้ก็คือริมล่างนะครับมาดูอีกอันนึง สลับกัน นี่ เหมือนกันอันนี้นะครับเห็นไหมเรียงกันมาเลย นะครับ H 25H นะครับ70นะความยาวรวม70น้ำหนัก42นะครับถ้าคันสั้นลงนะครับคันสั้นลง ที่คันความยาวรวม68ก็คือ riser 23นะครับ ปอนด์จะเพิ่มขึ้น เห็นไหม44นะครับแล้วถ้าเราใส่คัน23เป็นไง ถ้าสมมุติเราใส่คัน23เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก2ปอนด์เอาง่ายๆเลย ที่เขาเขียนมานี่นะครับ ที่ความยาว28นะครับ ที่ draw length 28นะครับก็คือ ที่ความยาวของการดึงถ้าใครดึงสั้นกว่า28มันก็ลดลงถ้าใครดึงยาวกว่า28มันก็เพิ่มขึ้น มันเป็นไกด์นะครับ guideline สำหรับเลือกอย่างมาดูของ MK MK อันนี้ ของ MK มันด้านนี้มองนะครับ แต่ MK เนี่ยเขาจะมีอันเดียวนะ ด้านลิ้มรู้สึกลิ้มบนน่ะ มันจะไม่มีนะครับ มันเขียนด้านเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเขียนเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ตั้งตัวหนังสือเนี่ยแหละครับ ปกติเลย เนาะมันก็จะเขียน ยี่ห้อรุ่นนะผมดูก่อนอ่ะความยาวนะครับ เหมือนกันเลย 25H 23H เหมือนกันเห็นไหมครับ ความยาวรวม ด้านหน้าแล้วก็น้ำหนักปอนด์ด้านหลังก็เทียบกันมานะครับ อันนี้มัน68เห็นไหม68 ความยาว ถ้าคัน 23 นะครับ เนี่ย ก็เหลือ เอ้ยไม่ได้เหลือดิเพิ่มเป็น 42 ความยาวคัน 21 ก็เพิ่มไปอีก 2 ถ้าความยาวคัน เพิ่มไปเป็น 27 นิ้ว เพราะตอนเนี้ยคัน 27 นิ้วก็จะลดลงไปอีกนะเหลือ 38 นะคันตอนเนี้ยมันมีอย่างเงี้ยอ่ะ ให้ดูคันนะครับ อันนี้คันมาตรฐาน barebow ที่ผมใช้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อันนี้25 นะครับ ยาวกว่านี้หัวท้ายมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างละ1นิ้วนะครับ เป็น 27 ปัจจุบันมันก็มี 29 หาซื้อยากมาก <laughs> แพงแล้วทำมาไม่กี่รุ่น 29 27 25 คือมาตรฐานนะครับ 23 มีแต่เล็กลงส่วนใหญ่ คนที่draw range สั้นๆ จะใช้หรือเด็กนะครับ recurve ก็ใช้ตัวนี้นะครับ 21 นะครับ 21 อันนี้ก็คือจะเล็กลงมาอีกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะเป็นคันจำพวก เท็ดดี้นะครับ ก็จะมีสั้นกว่านั้นอีกนะ มีคัน 19 อีกนะครับ 17 อีก อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้ ถ้า 19 17 เนี่ยผมเจอ ในการยิงเท็ดดี้มากกว่า ถ้าในการยิง พวก barebow อะไรจะไม่ค่อยใช้นะครับ ก็จะมีถ้าคันสั้นๆก็ ตัว Buffalo มั้งของ Point ผมจำไม่ได้เหมือนกันเนาะก็พวกนั้นนะครับ ก็คำนวณไปก็ เพิ่มลดไปตามสัดส่วนที่เขาเขียนนี่แหละ เนี่ย เวลาเลือกซื้อก็ดูตามนี้ แต่อย่าลืมนะครับ มันที่draw range ของผู้ดึงเนี่ย 28 เราก็ลดลงลดลงง่ายๆ ถ้าเกิดเอาเป็นการ estimate เป็นการคำนวณง่าย ๆ ก็คือ อย่างผมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมคำนวณให้ดู เวลาผมใช้คันที่ 25 นะครับ แล้วผมใช้ลิ้ม 40 42 ตัวนี้อ่ะ ผมดึงเนี่ย 29 เกือบ 30 นะครับ ผมดึงจริงเนี่ยที่ set trailer ไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ไม่ได้ขันสุดเข้าสุดนะอยู่ตรงกลางอยู่พอดีตรงกลางเขาให้ขันเข้าขันออกได้ ประมาณ 5 ประมาณ 6 นะครับ ก็โอเคเราขันออกมาจาก default เนี่ยเขาจะเว้นไว้2รอบและรอบของการหมุนนะครับ ผมจะคลายออกมาอีกสัก 2 รอบ 2 รอบเนี้ย ผมจะดึง ที่น้ำหนักผมลองวัดใช้เครื่องวัดเนาะก็อยู่ที่ประมาณถ้าลิ้ม 42 ตัวนี้นะครับ ผมจะดึง 44 ง่ายๆเลย ถ้าเราคิดไม่ออกไม่มีเครื่องอะไร ถ้าคิดว่าเอ้ยเราไปดูลองคันสมมุติผม draw range 29 สมมุติ 29 สมมุติผมเป็นใครไม่29เนี่ยแล้วผมดึงอันเนี้ยนะครับแล้วเซตปกติเนี่ย ลิ้มตัวเนี้ย มันก็จะใส่คัน 25 นะ เป็นลิ้ม L ลิ้ม L หรือลิ้มความยาวรวม 70 เนี่ย ก็จะได้ปอนด์ที่ 43 ลองคำนวณกลับไปดู สมมุติว่า draw range เหลือ 26อ่ะ มีเพื่อนผม draw range 26 จะใช้ลิ้ม ตัว M นี่ M โอ้เงื่อนไขยากเดี๋ยวงง <laughs> ลิ้ม M นะครับคันนี้26เนี่ย มันอยู่ที่ 40 ถูกไหมครับ ลิ้ม M ที่ draw range 28 นะครับ ลดไป 2 ปอนด์ง่ายๆเลย เหลือ 38 เนาะถ้าเขา draw range 26 อันนี้แค่คาดการณ์นะครับ ในการเซตปกติ จริง ๆ แล้วก็ต้องไปวัด ที่วัดปอนด์แหละ ชัวร์สุดนะ อันนี้ไว้สำหรับเวลาเลือกซื้อเวลาเลือกสั่งเขาไม่ได้ให้นะเวลาเรากดสั่งจาก ใน online shop หรือแม้กระทั่งคุยกันซื้อผ่านทางเฟซทางอะไร ก็คงจะเป็นการแนะนำการเลือกลิ้มแค่นี้ แล้วก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ลิ้มมันจะมี 2 ระบบ จริง ๆ แล้วมันมีมากมากมากกว่า 2 ถ้าเป็น basic beginner limb ครับก็จะเป็นขันน็อตปกติ หรือเป็น teddy นะครับจะเป็นการขันน็อตอันนั้นก็เป็นหนึ่งระบบ ระบบอีกอันหนึ่งก็คือตัว ILF International Limb Fitting นะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Formula ช่วงเขาจะยาวกว่า อันนี้มาประมาณนี้ผมพูดไปแล้วแหละในคลิปถัดไปก็ลองเลือกให้เข้ากับคันเราเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยจะได้ซื้อไม่พลาดกันนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม